สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราก็จะมาแนะนำจุด Landmark ของจังหวัดนครราชสีมาค่ะ นั่นก็คืออนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เพื่อนเคยมาไหม
เคยมานานนานมากมากมากตั้งแต่เด็กเลยจนจนมาเรียนอยู่นี่ก็เพิ่งเคยมาไม่กี่ครั้งเอง
อืม งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะมีอะไรให้เราสนใจบ้าง
ใช่ ไปกันเลย
ท้าวสุรนารี หรือคุณหญิงโม เป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ไทย ในฐานะวีรสตรี มีส่วนกอบกู้เมืองนครราชสีมา จากกองทัพเจ้าอนุวงศ์ พระมหากษัตริย์เวียงจันทน์ เมื่อปี พ.ศ. สองพันสามร้อยหกสิบเก้า ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว สร้างเจดีย์บรรจุอัฐิไว้ ณ วัดสระลอย ซึ่งท้าวสุรนารีได้สร้างไว้ เมื่อเวลาผ่านไปเจดีย์ชำรุดลง พลสตรี เจ้าพระยาสังหเสนี ครั้นเมื่อยังเป็นพระยาประสิทธิ์สรการ ข้าหลวงเทศาภิบาล ผู้สำเร็จราชการเมืองนครราชสีมา องคมนตรี และรัฐมนตรี ได้บริจาคสร้างกู่ขนาดเล็ก บรรจุพระอัฐิท้าวสุรนารีขึ้นใหม่ที่วัดกลาง ต่อมากู่นั้นได้ทรุดโทรมลงมา อีกทั้งยังอยู่ในที่แคบ ไม่สมเกียรติ พระยากำธรพายัพทิศ ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา นายพันเอกพะเริง ลุกปัจจมิตร ผู้บังคับการมณฑลทหารบกที่ห้า พร้อมด้วยข้าราชการและประชาชนชาวนครราชสีมา ได้พร้อมใจกันใจกันสร้างอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีด้วยสำริด ซึ่งทางกรมศิลปากรได้มอบให้ ศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรี เป็นผู้ออกแบบร่วมกับพระเทวาภินิมิต ประติมากรเลื่องชื่อในสมัยจอมพล ป. พิบูลสงคราม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ ทั้งนี้ได้อัญเชิญอัฐิของท่านนำมาบรรจุไว้ที่ฐานรองรับ และประดิษฐานไว้ ณ ที่หน้าประตูชุมพล อนุสาวรีย์หล่อด้วยทองแดงรมดำ สูง หนึ่งจุดแปดห้า เมตร หนัก สามร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัม ตั้งอยู่บนฐานไพทีสี่เหลี่ยม ย่อมุมไม้สิบสอง ซึ่งบรรจุอัฐิของท่านแต่งกายด้วยเครื่องยศพระราชทาน ในท่ายืน มือขวากุมดาบ ปลายดาบจรดพื้น มือซ้ายเท้าสะเอว หันหน้าไปทางทิศตะวันตก ซึ่งเป็นทิศที่ตั้งของกรุงเทพมหานคร นับเป็นอนุสาวรีย์ของสามัญชนสตรีคนแรกของประเทศ เริ่มก่อสร้างในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก แล้วเสร็จ และมีพิธีเปิดอนุสาวรีย์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
ในงานพิธีเปิดจึงได้มีการสร้างเหรียญไว้เป็นที่ระลึก โดยมีสมเด็จมหาวีระวงศ์ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และพระคณาจารย์สายพระอาจารย์มั่น พระอาจารย์เสาร์ ร่วมพิธีปลุกเสกที่วัดสุทธจินดา ชาวเมืองนครราชสีมารักและหวงแหนเหรียญรุ่นนี้กันมาก เพราะถือว่านี่คือเหรียญแห่งชัยชนะ เพื่อศรีสง่าแห่งบ้านเมือง และเชิดชูเกียรติท้าวสุรนารี วีรสตรีไทยตลอดกาล และทางกรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี เป็นโบราณสถานวัตถุแห่งชาติ ครั้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสิบ ฐานอนุสาวรีย์ชำรุด ข้าราชการ และประชาชนชาวนครราชสีมา โดยสวัสดิวงศ์ ปฏิทัศน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดในขณะนั้น เป็นประธานได้ร่วมใจกันสร้างฐานอนุสาวรีย์บรรจุอัฐิท้าวสุรนารีขึ้นใหม่ ณ ที่เดิม เพื่อให้เป็นศรีสง่าแห่งบ้านเมือง และเชิดชูเกียรติท้าวสุรนารี วีรสตรีไทยตลอดกาล นานแล้วเสร็จเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสิบ ทางจังหวัดนครราชสีมา หน่วยงานราชการต่างๆ รวมทั้งประชาชน ได้มีการจัดงานฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารี เป็นงานประจำปีของจังหวัด เพื่อเป็นการเคารพสักการะเชิดชูเกียรติในวีรกรรมของท้าวสุรนารี และเหล่าบรรพบุรุษของชาวนครราชสีมา จัดขึ้นบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัด กำหนดจัดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ถึง สาม เมษายน ของทุกปี
เราก็ได้ดอกไม้มาแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปไหว้ อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีกันค่ะหรือย่าโม
ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ตรงอนุสาวรีย์นะคะ ก็จะมีเพลงโคราชให้เปิดสำหรับให้กับผู้ที่มาแก้บนให้มา
ใช่ค่ะ
จ้างคุณลุงคุณป้านะคะรำโคราชเพื่อที่จะให้ย่าได้ฟังนะคะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่าเขา ร้องเล่นกันยังไงค่ะ ตอนนี้ก็ ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะพาไป ไปให้อาหารปลากันค่ะทุกคนซึ่งมีคุณยายขายอาหารปลาอยู่ตรงนู้น เราก็ได้อาหารปลามาแล้วเราก็จะไปให้ให้อาหารปลาตรงนี้นะคะ ซึ่งมีปลาแล้วก็มีนกด้วยนะคะ ไปกัน